สวัสดีตอนเช้าทุกคน สวัสดีนะฮะ สบายดีทุกคนทุกท่าน วันนี้ มีอะไรจะให้เบิ่ง นะ เบิ่งความฮกจ้า <laughs> มาเบิ่งความฮกพี่น้อง ป้าตกจากโตเลยเฮ้ย นี่ไง มันอยู่ตรงนี้ พี่น้อง เรากำลังโละเสื้อผ้ากัน เสื้อผ้าที่มันเล็กไป เพราะว่าเราตัวใหญ่แล้ว เราก็เลยใส่ไม่ได้ นะฮะ แต่เผอิญเสื้อตัวนี้ไปเจอมา ท่านผู้ชมดูสิ เสื้อสีเขียวที่ฉันชอบ ไม่ได้เห็นมันเกือบจะเป็นปีแล้วมั้ง โอ้บ่แม่นเป็นปีแล้วบ่ หากลับไปเห็นพี่น้อง คิดว่า โอ้ มันหายไปใส่ว่าเสื้อตัวนี้วะ อืม อยู่ในเฮือนก็อยู่หลายคนพี่น้องเอ้ย เวลาซักแล้วก็ไว้หันไว้นี่ แล้วก็ปะปนกันไปแล้วก็หลงกัน เสื้อเฮาก็หายไปตั้งหลายโต หาไม่เจอ จริงๆ มื้อนี้เจสาครสิ นางกำลังโละเสื้อผ้าอยู่ เพราะว่ามันหกเกิน เออ เดี๋ยวจะมีสัตว์เข้าไปนอนอยู่ตรงนั้น <laughs> ไม่ไหวนะเว้ย เฮ้ย เสื้อตัวนี้มาจากไหน
ไม่ใส่
พี่น้อง
ออกง่ายเลย
<coughs> สิว่าให้ฟัง
ใส่ตอนนี้
เสื้อในตู้เนี่ยก็ซื้อกับซื้อเองก็บ่กี่ตัวดอก
อันนี้เขาเจ้าเอามาให้ยังไม่เคยใส่เลยนึง
อ้า เสียดาย
ที่ที่คู่ของมึงไงมึงเอาไปให้พ่อยังอะไรนะ
อ่ะ มันคือบ่ใส่
อืมกูไม่ใส่
กะ กะมีแต่ผู้ใหญ่ใจดี เพิ่น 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 เพิ่นฝากมาให้เนาะ เพิ่นซื้อมาให้
จริงกางเกงก็เยอะแต่ว่า
มึงใส่บ่ได้
ใส่ไม่ได้
<laughs> มึงต้องยอมรับสภาพมึงซะ สาคร
กูก็ได้ตลอดเอาวันสักวันหนึ่งกูต้องกลับไปใส่ให้ได้
มึง อ๋อ มึงรอวันผอม อีนาวมึง มึงฝันเหรอ <coughs> เสื้อผ้าเฮาก็บ่หลายดอกพี่น้อง เบิ่งคือมันหลายแต่ว่าบ่ได้หลายดอก
ทำไมกางเกงมึงมาอยู่ตรงตรงของกูล่ะมันใหญ่โพดอันนี้
ก็ใส่ตอนนั้นแล้ว ใส่เข็มขัดเอา <coughs> แต่รู้สึกว่าของมึงจะเยอะกว่าของกูนะ ประกองอ้อเหาะอยู่ตรงนั้นน่ะ โพดโพ ทำไมต้องไปกองอ้อเหาะอยู่ตรงนั้น หืม พี่น้องเอ้ยมันกะสิหกในหลายเติบ จักแม่นหยังแม่นยา กะสร้าง ป๊าดตกคือสิหลายแท้เจสาคร พี่น้องเอ้ยเจสาครใจปั้มมื้อนี้ อยากสิมานับว่าเสื้อเฮามีจักโต <coughs> มีแต่ของมือหนึ่งเด้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบพระคุณหลายๆผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกผู้ทุกคนที่ฝากมาให้ ทั่วสารทิศเนาะ เฮาน่ะเป็นคนที่บ่มักอ่า บ่มักการแต่งตัวบ่มักซื้อเสื้อผ้า ใส่แล้วใส่ได้แล้วก็ใส่ไป
สรุปมันซกมก
สรุปก็คือซกมกหั้นแหละพี่น้องอืมบ่แม่น หนาวมึง สรุปก็คือสกปรกหั้นแหละพี่น้อง เออ มักใส่ตัวเก่าเอาดำๆแหล่ๆนะ บ่แม่นว่าเออ มีเงินแล้วทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดบ่แม่นพี่น้องบ่แม่น ตั้งแต่เราบ่มีเงินเราก็ใส่แบบนี้แล้ว มันเป็นความเคยชินมากกว่าเว้ย อันนี้น่ะฉันซื้อเอง อันนี้ซื้อเอง โอ้ยถ้าสิให้ไล่เด้อ อันนี้ไม่ได้ซื้อ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะอันนี้ก็ไม่ได้ซื้อ อันนี้เป็นเสื้อมาจาก ยู เอส เอ จาก น้าเพิ่นฝากมาให้ สหรัฐอเมริกา อุ๊ย อันนี้ก็ซื้อเองอันนี้ก็ซื้อเอง อันนี้บ่ได้ซื้อ อันนี้เด้ อันนี้บ่ได้ซื้อ อันนี้ซื้อเอง อันนี้บ่ได้ซื้ออันนี้บ่ได้ซื้ออันนี้บักไก่เอามาให้ อันนี้ก็บักไก่เอามาให้ จากคุณพี่เพิ่นซื้อให้อันนี้ก็บ่ได้ซื้อ ซื้อเอง บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อ อันนี้ก็บ่ได้ซื้อนี่ ตัวนี้ก็ โอ๊ยสรุปแล้ว มีตัวไหนที่กูซื้อบ้าง จำไม่ได้ <coughs> เสื้อเฮานะส่วนมากนะสิมีแต่แขนสั้นพี่น้อง แต่นางนี่นะมักใส่แขนยาว ก็งง
อืม
งงนำมันอยู่ อืม มันมักใส่แขนยาวพี่น้องแขนสั้นมันบ่ใส่ นี่สาครเสื้อกล้ามนี่
ไม่กูจะใส่
ทำไมมึงไม่ใส่
ใส่บ่ได้แต่ว่าก็สิเอาไว้ให้ใส่
โอ้ย
เผื่อมัน
มึงสิรอมึงวันมึงผอมใช่ไหม
ใช่
นี่
อย่า
โอน อิหยังอันนี้นะ
อันนี้ตัวเล็กแต่กูซื้อมาแพงกูจะเอาไว้ใส่เหี้ย
<laughs>
กว่ากูจะได้มากู
อีสัตว์
กูเดินตลาดไม่รู้กี่รอบ
โพดเหลือมึงนี่ พี่น้อง อันไปนั่งโหลนะก็เสียดาย ตัวนั้นก็โอ๊ยเสียดาย ตัวนี้ก็เสียดาย
ไม่บางตัวมันเป็นความทรงจำคือกว่าจะได้มาน่ะไปย่างเลาะตลาดยังไงกัน
บ่แม่นคนซื้อให้มึงติ
ตาม อืม
บ่แม่นผู้ชายซื้อให้
แบบว่า ไปตลาดวันนี้ก็มองเอ้ยตัวนี้อยากได้อยากได้แต่บ่มีเงินซื้อไปเมื่อหน้าก็แนมแต่ตัวเก่าผ่านไปสิบรอบก็แนมแต่ตัวเก่ากว่าสิมีเงินซื้อได้พอซื้อมาแล้วก็ อ่ากว่าสิได้มาเสียดายนะแบบของที่เฮากว่าสิได้มาหายาก มันใส่บ่ได้แต่ว่าก็สิเอาไว้ใส่
พี่น้อง ใครอยากได้เสื้อมือสองของบ่าวบอยกับบ่าวหมียกมือขึ้น คอมเมนต์มา กางเกงในมือสองก็มีนะ เดี๋ยวจัดให้ เอาไหมฮะ กางเกงในมือสอง
ก็อย่าว่าแต่อันนั้นกระเป๋าเลยก็หลายหลายมีแต่กระเป๋า หอยย่าง เลือกใส่สามสี่ใบสี่ห้าใบ
เสียไปหายไผวะ
ก็บอกให้ตะกี้ก็บอกว่าไปให้จุ่มหัวใส่
บ่เฮ้ยบ่มีไผอยากได้ กระเป๋านะเอาไว้หั่นแหละ เออ อันนี้ก็เสื้อผ้าเราใส่เล่นอยู่นี่ กางเกงน่ะบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย ซื้อแล้วบ่ถูกใจ ยากยากเด้อกางเกงนะ บ่ได้ถูกใจเดะ คันเสื้อนี่ เอ้อ ไปตามตลาดนี่แนมหานี่ เหลือบตาเบิ่ง เห็นโลด
เรียนซื้อมา
สาครอ่ะนะส่งมึงนะ พื้นดู อื้อ อีเชี่ยมึงเอ้ย
ซื้อมาใส่ใส่ประมาณอ่า
มึงดูผู้
สามสี่เถื่อขาด
ประมูลมาทุกคน จะให้ราคาเท่าไหร่ ประมูลมาอุ้ยเขาหลับซื้ออยู่เด้อเฮ้ย
ซื้อมาเท่าสาม สามร้อยห้าสิบ
นี่ที่มันขาดไปนี่เขาหลับซื้ออยู่นะมึง
ซื้อมาใส่ประมาณสามสี่เถื่อขาด มันแบบมันขับมันนะแบบว่า
มึงใหญ่
นั่งยากแล้วมันขาดมันสีกว่า ซื้อมาตั้งสามร้อยกว่า สามร้อยห้าสิบ เอาไปทิ้งซะ
เสื้อสีขาวนี่ อิหยังอันนี้นะ
ไม่ตัวไอ้ตัวขาดขาดไงที่
เอาออกมา
เออมันขาดขาดมันของพ่อครูแจกอะไรมันขาดเกินมันจะไปแจกไง
ขาดก็เอาไปเขาหนุ่งแสน
เห็นอยู่นะ
หางัวหาควาย อื
มันขาดอันนี้ก็จะเอาไว้ใส่บ้า
ม ซิก อืม
กูชอบกัดขาด
สาครมึงเบิ่งสภาพดูตัวน้อยๆนะ
นี่ ตัวน้อยไง
โอ้ย อันนั้นก็จะเป็นที่นอนของเราทุกคน นะฮะ บ่ได้มีห้องออกห้องแอร์ดอกพี่น้อง ฉันไม่ได้มีเงินถึงขนาดว่าจะต้องมาทำห้องแอร์ห้ององห้องแอร์ อิหยัง
ต่อไปน่าจะขาดแล้ว
พู มันขาดแล้วเอาออกมา อุ๊ย สะคอนเสื้อกู หมวกไผหมวกมึง บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์มือสองก็มีนะ ทุกคน เอาไปให้คนนั้นที เอาไปให้คนนี้ที จักแล้วแต่ซันสิไป อืม
กระเป๋าใบนี้
จะไปหาญาติพี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอามากะเด้ย ผู้ที่เขาบ่มีนั่นล่ะ
ค่ะ นี้
<coughs> เจ้าเสืออันเจซาคอนไปให้ผู้ชาย ผู้ชายของเฮานะพี่น้อง อืม <laughs> สรุปแล้วมึงจะเอาเสื้อกูไปให้เขาเหรอมันวะ ใช่ จะเอาไปให้เขา ให้เขาใส่
อืม
ใครอยากได้ คอมเมนต์มา
ซี เอฟ ด่วน
ซี เอฟ ราคาไม่แพง อุ้ย บาทนี่สรุปแล้วมึงสิขายหรือมึงสิหยัง
ซื้อตัวหนึ่งอะตัวละห้าร้อยเนี่ย ผ้ามันดี ใส่ไม่ได้ก็จะเก็บไว้
สาคร มึงเบิ่งหุ่นมึง
ซื้อมาใส่บ่กี่เทื่อแล้วเสียดายแบบว่า
อืม
ตอนอยากได้แล้วแบบว่าอยากได้อยากได้
อืม
กูจะลดลงไปใส่
มึงสิโลดหุ่น
นี่ กางเกงแต่สมัยกูอยู่กรุงเทพ
และตอนนี้
ตอนนี้ใส่ไม่ได้
แล้วมึงคิดว่ามึงสิโลดหุ่น ลงไปใส่ม่านให้ได้ มึงเบิ่งเบิ่งสภาพมึงแน่ ลูกก็แปดเดือนแล้ว โพดเหลือ
เนี่ยกางเกงอะไรเงี้ย ใส่บ่ได้
พอ เอามึงสิเก็บไว้ติ อืม ตัวนั้นก็ห่วง ตัวนี้ก็ฮัก ตัวนั้นก็คิดฮอด ตัวนี้ก็สิเอา สรุปแล้ว ส่งวอร์มกูสีนี่ก็หายไปเลย จริงๆ จังหวะตัวนี้บ่จัก
ขาดเนี่ย
อีเชี่ย มันเป็นหยังคือขาด
ก็ตะปูนั่งในเตียงเลยก็
กะเหลือก็บ่หลายพี่น้องบัดนี้กะ เหลือบ่หลายก็ได้ใส่อยู่ดอก หากกางเกงน่ะเราเราบ่มีกางเกงนะอ่าที่ว่าเราบ่มีนี่บ่แม่นว่าสิ <coughs> มาบอกว่าบ่มีอีกแล้วเพิ่นอยากได้อัน อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีอันฝากไปให้อีกแล้วเนาะภาษีว่าบ่ กางเกงน่ะเพิ่นบ่เคยฝากมาให้ดอก <coughs> เพราะว่า เพิ่นกะอันใส่เอวเราบ่ได้
บ่ได้ เสื้อนี่กูก็บ่เห็นใส่มาเลย เสื้อผ้าพวกนี้ยังบ่ค่อยได้ใส่
อิหยัง
เสื้อผ้า
มึงสิโละบ่ มึงสิโละของกูติ
คนที่ซักมันคือโก
<laughs> พี่น้องสาเหตุที่โละออกน่ะบ่แม่นหยังใด มันเมื่อยซัก มันหลายโพด อืม สาครมึงบ่ได้ซักมือซะหน่อยมึงเอาลงเครื่อง เสื้อใหม่ๆกูน่ะขาดเบิด
เครื่องไปนั่งเฝ้า
เสื้อมาแต่ไสอีกอันนั้นน่ะ ส่งติ
ของ
ส่งอิหยังมึงคือสีขาวบ่สาครโอ๊ย บ่ ส่งอิหยังเพิ่นคือสีขาว
กระสอบแล้วก็ฝากมาให้
โอ้ย สิฝากมาให้ก็ฝากมาให้มันสีอื่นนี่เด้อพี่น้องมันอยู่แต่กับฮั้วกับสวน
ว่า สีขาวแล้วบัดนี้ใส่แล้วมันบางแล้วมันเห็นหมด
อืมเห็นฮอดกีพี่น้องเอ้ย โพด
มัน
กะว่าจะมาให้ไอ้สาครใส่เหยื่อลอยเหรอ อ้อย บางอะไรหั่นแหละ
ไม่เดี๋ยวจะไปทำแป๊บ
ใส่เข้าไปเห็นฮอดกี ว้ายบางโพดโพ ทำไมอ่ะ เสื้อตัวเนี้ย
กูไว้ใส่นอน
อันนี้ล่ะ
กูจะเอาไว้ใส่
มึงอย่ามาโพดโพละสาครตัวน้อยๆมึงเก็บไว้หยังหึ <coughs> กางเกงนะเพิ่นนั่นบ่เคยฝากมาดอกพี่น้องมีส่วนมากมีแต่เสื้อเพราะว่าเขาบอกว่ากางเกงนะไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อก็ได้พี่มันมันกะ มันกะเอวไม่ถูกมันกะไซส์ไม่ถูก ขนาดโตเราเองไปซื้ออยู่ตลาดเองนี่น่ะ เวลาซื้อมามันยังน้อยเลยกะบ่ถูก มันลองได้อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่กล้าลอง บ่คืออยู่ในห้างนะเข้าไปลองอยู่นะ อันนั้นโลด ไปลองเสื้อผ้าเพราะว่าไปกินกันอยู่ในห้องอันลองเสื้อผ้าโอ๊ยบ่ไหว อยากกินนำ ไผอยากได้คอมเมนต์มาจ้า นี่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 กองจุนพูนอยู่ วันนี้เป็นวันดีนะฮะ เราจะเก็บไว้ อืม เราจะไปบริจาค บริจาคทางไหนดีดีวะ ทางเหนือพู้นแหละอืม เบิ่งซะก่อน คอมคอมเมนต์ไหนดีคอมเมนต์ไหนถูกใจ ฉันก็จะไปตรงนั้นแหละ แนะนำมาเด้อพี่น้องคอมเมนต์แนะนำมาว่า สิให้เราไปทางใด มือสองนะฮะ แต่เป็นเสื้อของบ่าวบอยเอง เป็นเสื้อของขาน้อยเองพี่น้องกับเสื้อของ อิสาครมัน เฮ้ย มึงอย่าว่าได้บัดโละเสื้อผ้าแล้วผัดสิมาถามหานำกูทีหลังว่าเสื้อตัวนั้นกูก็บ่เห็นเสื้อตัวนี้กูก็บ่เห็น อย่าหาทำนะมึง สายคอนี่ไงเสื้อมึงที่มึงใส่มาหากูวันนั้นนะ สีดำ กูจำได้
บ่แม่นแต่ของให้หลังๆกูใส่ประมาณสองครั้ง เสื้อกูสู
โอเคพี่น้องจ๋าไว้สำเร็จพี่น้อง พับเสื้อผ้าก่อน เนาะ แล้วก็ สิถ้าอ่านคอมเมนต์เด้อว่าสิให้เอาไปให้ไผแหน่โอเคค่ะ หนึ่งในนั้นก็ต้องมีผู้ชายแหละ <laughs>